ຢ້ານງົວກັດ ຈັກໃຜລະຊິກັດເນາະພີ່ນ້ອງ.
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວກິ່ງອີກແລ້ວເນາະ ຈາກຊ່ອງກິ່ງສາວນາຊາຍເນາະ. ມື້ນີ້ສາວກິ່ງຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນັ້ນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ໃນກໍຂອງເຮືອນເຮົາທີ່ເຮົາເຄີຍບອກເນາະວ່າທີ່ເຮົາປູກນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິໄປຫາມາຕົ້ມເນາະມື້ນີ້ <laughs> ບົດແກງລະຕົ້ມ ຕົ້ມລະແກງ ບົດແກງລະໜຶ້ງ ໜຶ້ງລະຊຸບ ຊຸບລະໝົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜໍ່ໄມ້ອາຫານຫຼັກເນາະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຍ່າງມາເບິ່ງກັນເລີຍ. ຮອດກໍໜໍ່ໄມ້ອີກແລ້ວເນາະ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ ໂອ້ ເຮົາກໍຈະຫັກເອົາເລີຍເດີ. ບັດນີ້ບໍ່ຫັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ງ່າໜໍ່ໄມ້ຊິຈົກຕານະ ຊິສັບເອົາເລີຍ. ຮະ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 <laughs> ຈອບແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ອັນໜຶ່ງນະ ຫາອັນທີສອງທີສາມກັນເດີ. ເຮົາກໍຊິກອງໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ຄັກເດ ງາມເດນະຫ້ອງນີ້. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຊ່ອຍ ຫາ ຮຽບຮ້ອຍ. ອ້າວ ໝົດດັງໄຟພີ່ນ້ອງ ໝົດດັງໄຟ ໝົດດັງໄຟນະ. ເອີ ນັ້ນໄງ ເຮົາກໍຍາດກິນກັບໝົດດັງໄຟເນາະພີ່ນ້ອງ ຕີກັນອຸບອັບອຸບອັບຢູ່ ບໍ່ແພ້ຫາດອກ ຮະ. ນີ້ ໂອ້ ນີ້ ອ່ະ ຫັ້ນ ເຫັນວ່ານະ ນີ້ນະ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປເອົາຢູ່ຫຼັງບ້ານມາແລ້ວ ກໍຈະໄດ້ປະມານນີ້ນະ. ສາວກິ່ງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເຫັນຕອນໄປສັບຢູ່ຫຼັງບ້ານນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຕອນໄປຫຼັງບ້ານນະ ມົດແດງສົ້ມກັບມົດແດງໄຟນະພີ່ນ້ອງ. ມົດແດງສົ້ມມັນຢູ່ທາງເທິງກໍ ມົດແດງໄຟມັນຢູ່ທາງລຸ່ມກໍ ສັບກໍຖືກນຶກນ້ອງຢູ່ເນາະ. ສາວກິ່ງກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຕອນນັ້ນ ວ່າຕອນແລກວ່າຊິຖ່າຍ ຈັບກ້ອງຂຶ້ນມາ ຕາກ້ອງເຮົາກໍຈົນໄດ້ປົບນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມົດແດງໄຟໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ສາວກິ່ງກໍເລີຍຖ່າຍໃຫ້ເຫັນແຕ່ຕອນນີ້ເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີດຫ້ຽນກັບໝໍ້ດຳຄູ່ໃຈເນາະ. ເຮົາກໍຊິມາຊ້ອມກັນເລີຍ ນັ່ງຊ້ອມນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜ້າຕາກໍບໍ່ຄ່ອຍດີ ສາລະກໍບໍ່ຄ່ອຍມີດອກ. ອ້າວ ແກະຫຍັງ? ຂ້ອຍເຮັດຜິດໄປແລ້ວແມ່ເອີຍ ໃຫ້ອະໄພຂ້ອຍເນາະ. ເປັນບ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເລີ່ມແລ້ວ.
ມັນອ່ອນ ແນ່ ບໍ່ເຫັນແລ້ວວະ. ອອກອີກແລ້ວ.
เกือบแกะแล้วพี่น้อง ให้ตายเถอะ เขาก็เอาหน่อไม้มาเรียงกันคือ
คือหยังกะยาเนาะบ่ฮู้นะสิต่อ บ่ฮู้นะสิต่อเนาะ อ่ะ เราก็ปาดวนไป ปาดไปจนกว่าสิแล้วแล้วก็คือสิบ่ได้ปาดคันบ่แม่นมือใหม่เนาะพี่น้อง เอาอีกกระถึกอีกนะ อันใดยาวกับหน้าสาวกิ่ง <laughs> คงจะไม่เท่าหน้าเฮาดอกหน้าเฮาออกสิเวอปึงเซิงปานนั้น
ปาดไปนี่ละ จนกว่าสิแล้วนะ ถ้ามันเซียนเรื่องหน่อไม้แล้วนะพี่น้อง ตัดตีมันก็แล้วใส่นี่ มันไม่นี่นะ
ยันงัวกัด ตักไฟแล้วสิกัดเนาะพี่น้อง <laughs> งัวหรือคนสิกัดกันก็บ่รู้นะ ใหญ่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 ตัวนี้ เพื่ออย่างวะ ก็นั่นแหละ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่ออะไรก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็ แบบ มักเนาะพี่น้องมักถ่ายรูปเนาะมีแต่ลงก็ถ่ายรูปเลย เขากินหน่อไม้ดุสิเป็นด้วงซะกิ่งว่ามันบ่เป็นด้วงเนาะพี่น้องเนาะมันสิเขียวลืมๆคือหน่อไม้นี่ มันสิเขียวไปสิ <laughs> มันจะเขียวจังสิ้นเลยอ่ะ บ่สุดปาดต่อไปนะพี่น้อง <laughs> มันบ่ใส่แล้วมันบ่ใส่แล้ว ไม่มีอะไรมากดอกอยากถ่ายรูปกับหน่อไม้ซื่อๆ งาน งานงานนั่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 นมันบ่แม่นบิดโลดโอ้ยยันเด เฮาสิ ใส่ความแบบค่อยๆปาดหน่อไม้เลยนะพี่น้อง ครั้งนี้ เพื่อหยัง เพื่อหยังเพื่อหยังกะยาเรื่องของคอยใส่หม้อเลย ไอ้เยิมแล้ว เฮาก็สิเอาเมื่อตักน้ำใส่ แล้วก็ไปต้มนะพี่น้อง แล้วก็ไปต้ม แต่ว่านักแห้งเอามีดใส่น้ำ นี่นะพี่น้องเคล็ดลับในการต้มหน่อไม้ให้มันจืดไวก็คือเอามีดใส่ลงไปแล้วก็ตักน้ำใส่แล้วก็ไปต้มทางมีดนะพี่น้องจืดไวแห้ง บ่เชื่อต้องลองนะพี่น้องเนาะไปกันเลย พา หมอนเอาไว้ล้มนี่กะทางไปนะพี่น้องไป หมดลูกที่ยอดแล้วพี่น้อง <laughs> ที่จริงมันก็บ่ได้นักเวอร์เวิร์ดไปแล้วนะพี่น้อง เฮาหยอกเฉยๆนะพี่น้องที่บอกว่า เอามีดต้มใส่หน่อไม้แล้วมันสิจืดไวบ้าบอนะพี่น้อง ปลามือคืองามแต่บัดนี้ มือของข้าทำไมมันเป็นสีนี้เออแต่โลดยันเด ล้างกันนะพี่น้องนี่นะน้ำล้างมือ ยันเด ฟ้าฝนแห้งมาหลายเลยบัดนี้ ทุบกระบอกนะ นี่นะพี่น้อง มันเป็นหยัง <laughs> อันนี้คือหยัง อันนี้คือหยังถ้าตอบได้ <laughs> ตอบบ่ได้กลับบ้านแล้วนะพี่น้อง อันนี้คือน้ำตาลกับแป้งนัวนะพี่น้องเนาะอายิโนโมโตะนั่นแหละเออนั่นแหละเขาก็สิใส่ลงไปในต้มหน่อไม้ของเราเนาะ บ่ว่าสิเป็น ต้มหน่อไม้ แกงหรือว่าต้มหน่อไม้อีหยังก็ย่านะพี่น้องถ้าแบบใครอยากให้หน่อไม้จืดไว ก็คือใส่น้ำตาลกับแป้งนัวไปเนาะใครอยากใส่น้อย ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องก็จืดคือกันแต่ว่าใส่หลายก็สิจืดไวกว่านะพี่น้องเนาะแล้วใครมีแป้งนัวหลายอายิโนโมโตะหลายก็แบบใส่ไปเลยนะพี่น้องจาก 3-4 บวงจากถุงหนึ่งใส่ไปเลยเนาะค่ะยันผมหล่น <laughs> แล้วก็เอาฝาหม้อมาปิดนะพี่น้องฝาซึ้งนี่แหละ ปิดไว้ แล้วสำหรับมื้อนี้สาวกิ่งก็สิขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะพี่น้องเนาะล้างถ้วยเกลือเป็ดอิหยังต่างๆนั่นแหละเวียกเฮือนเวียกซานยามมันค่ำนะพี่น้องยามแลง บ้านเฮานะเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่แล้วสาวกิ่งก็ สิขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้สาวกิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย